นอกโรงเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาเผยหลังจากที่มีการปรับปรุงห้องสมุดประชาชนให้มีความทันสมัยมากขึ้นก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน นายพานิชศรีงามผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยถึงจำนวนประชาชนที่มาใช้บริการห้องสมุดประชาชนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาให้มีความทันสมัยและเป็นระเบียบเพิ่มมากขึ้นทำให้มีประชาชนมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริการอินเทอร์เน็ตซึ่งในช่วงวันอาทิตย์นั้นจะมีนักศึกษาที่มาเรียนกศน.และพนักงานโรงงานมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนายพานิชยังกล่าวด้วยว่าบริการของห้องสมุดประชาชนนั้นเปิดบริการทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการใช้บริการจึงอยากเชิญชวนประชาชนมาใช้บริการที่ห้องสมุดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาเพราะนอกจากจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นแล้วยังมีหนังสือใหม่ๆที่น่าสนใจจำนวนมากให้ประชาชนได้ยืมอ่านกันฟรีอีกด้วย ช่วงหน้ามาติดตามประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันต่อครับพักสักครู่เดียวครับ